เปิดตัวแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตของพวกเขา พระเอกรุ่นใหญ่ตุ้ย ธีรภัทร์และหวานใจสาวพิ้งกี้ สาวิกาที่เป็นคู่รักที่ได้รับความนิยมมากๆพร้อมกับความรักที่เต็มไปด้วยความหวานในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพวกเขาทำให้เราได้เห็นความหวานและความรักของพวกเขาในแบบที่เป็นที่รักของแฟนๆทั้งหลาย ในวันที่เป็นวันเกิดของน้องสาวของตุ้ยพวกเขาจึงได้มีการเผยคลิปวิดีโอฉลองกันแบบเรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยความหวานและความสุขที่น่าชื่นชมและทำให้แฟนๆต่างกดไลค์และแชร์คลิปไปยังเพื่อนๆอย่างเป็นทางการทั้งหมดนี้เพราะพวกเขาทำให้เราได้เห็นความหวานและความรักของพวกเขาในแบบที่เป็นที่รักของแฟนๆทั้งหลาย แต่นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นประเด็นเล็กๆที่ควรพูดถึงคือความหวานและความรักของพวกเขาไม่ได้แสดงออกเพียงแต่ในคลิปนี้เท่านั้นแต่ยังมีโมเมนต์น่ารักๆที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาในชีวิตประจำวันอีกมากมายซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆทั้งหลายอาจจะไม่ได้เห็นและไม่ได้รับรู้เท่าที่ควร เมื่อพวกเขาเปิดตัวเป็นคู่รักพวกเขาก็ได้รับความสนใจและการติดตามจากแฟนๆทั้งหลายอย่างมากมายซึ่งทำให้พวกเขาต้องมีความรับผิดชอบในการแสดงออกความหวานและความรักของพวกเขาให้แฟนๆได้เห็นและรับรู้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเลือกที่จะแสดงความหวานและความรักของพวกเขาในแบบที่เป็นที่รักของแฟนๆทั้งหลาย และนี่เป็นความคิดเห็นของคุณอย่างไรบ้างความหวานและความรักของพวกเขาจริงๆและแท้จริงหรือเพียงแค่เป็นการแสดงออกเพื่อให้แฟนๆได้รับรู้และติดตามมาพูดคุยกันในกลางคอมเมนต์ดูสิจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจและเป็นประเด็นการพูดคุยที่น่าสนใจอย่างยิ่ง